นั่นขอให้เข้าใจคำว่าศีล ที่กว้างขวางอย่างนี้ คำว่าศีล ในความหมายในทางธรรมทางธรรมะนั่นก็อย่างหนึ่ง คำว่าศีลตามความหมายในทางวินัยนั่นก็อย่างหนึ่ง พระศาสนานี่มันมีอยู่เป็นสองซีก คือเป็นธรรมะและเป็นวินัย ไอ้เรื่องธรรมะนั้นเป็นเรื่อง ชี้ทางให้ประพฤติปฏิบัติให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยไม่ต้องบังคับเพราะมันเป็นชั้นสูงขึ้นไป ส่วนศีลในความหมายของวินัยนี้จะต้องบังคับ ถ้าไม่มีใครบังคับธรรมชาติบังคับความทุกข์บังคับหรืออะไรมันบังคับ หรือว่าสังคมบังคับ หรือบางทีคนที่อยู่ร่วมกันนั่นแหละมันบังคับไม่มีศีลไม่ได้มันเกิดเรื่อง ในวินัย ในชั้นนี้ต้องเป็นเรื่องของการบังคับ แต่ถ้าเป็นเรื่องของธรรมะแล้วก็ไม่บังคับเป็นเรื่องของการปล่อยอิสระหรือว่าส่งเสริมตามความพอใจ พระศาสนาทั้งหมดแบ่งเป็นสองซีกคือซีกพระธรรมและซีกพระวินัยมันก็มีอยู่อย่างนี้เอง ก็ให้จำไว้ดีว่าคำคำหนึ่งในทางพระศาสนานั้น เมื่อเป็นตัวศาสนาแล้วผ่าออกได้เป็นสองซีกเสมอ ซีกหนึ่งมีความหมายไปตามทางของพระธรรม ซีกหนึ่งมีความหมายไปตามทางของพระวินัย แม้แต่พระไตรปิฎกนี่ที่เป็นพระสุตตันตปิฎกและอภิธรรมปิฎกนี่เราเรียกว่าพระธรรม ส่วนที่เป็นวินัยปิฎกนั้นเราเรียกว่าวินัยมันก็มีอยู่สองอย่างอย่างนี้ เรื่องที่เรื่องที่เป็นระเบียบบังคับก็เรียกว่าวินัย เรื่องที่ปล่อยให้เลือกเอาเพื่อความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปก็เรียกว่าพระธรรม โดยปกติที่เราเป็นอยู่กันมันก็มีอยู่อย่างนี้ ที่เราอยู่กันเป็นบ้านเป็นเรือนเป็นอันนี้มันก็มี กฎเกณฑ์อยู่สองระดับ คือระดับที่ต้องบังคับให้ทำ ระดับที่ไม่บังคับก็แต่ว่าก็ยุยงส่งเสริมให้ทำ เหมือนว่าเรามีลูกมีหลานเราจะปกครองเขาอย่างไร มันก็เป็นอาการอาศัยหลักสองประการนี้ ส่วนหนึ่งเราต้องบังคับให้ทำเด็กๆต้องทำ อีกส่วนหนึ่งเราไม่ได้บังคับเป็นจะส่งเสริมให้เขาทำให้อิสระ สำหรับเขาจะทำ มันก็มีอยู่สองอย่างอย่างนี้เสมอ ซึ่งมันเป็นหลักของศาสนา จะไปใช้ที่ไหนมันก็มีอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวนี้เราจะมีศีลในแบบไหนกันมีศีลในแบบที่จะทำให้เป็นไปตามอิสระ มีศีลโดยปกติอาศัยธรรมะเป็นเครื่องประกอบนี่มันก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง คือมีศีลในแง่ของธรรม ที่อีกส่วนหนึ่งก็มีศีลในแง่ของวินัยคือจะต้องบังคับให้ทำ ใครจะเป็นคนบังคับมันก็ผู้ออกวินัยเป็นผู้บังคับ อย่างในพระศาสนานี้พระพุทธเจ้าท่านทรงบังคับ หรือจะเรียกว่าความจำเป็นอย่างอื่นมันบังคับก็ได้ แต่มันต้องเป็นเรื่องบังคับจึงจะเรียกว่าวินัย ถ้าเป็นเรื่องชี้ชวนชักจูงให้ทำมันก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปก็เรียกว่าเป็นเรื่องของพระธรรม เราจึงมีชีวิตอยู่ด้วยสิ่งทั้งสองนี้ คือพระธรรมและพระวินัย สิ่งไรที่ บังคับให้ต้องทำก็เรียกว่าวินัย สิ่งไรที่ทำได้โดยอิสระสบายใจเราก็เรียกว่าพระธรรม เมื่อมีทั้งพระธรรมและทั้งพระวินัยแล้วย่อมมีความก้าวหน้า ไปตามทางแห่งพระศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดาโดยไม่ต้องสงสัยเลย จะมีศีลก็ขอให้มีทั้งทางธรรมะและวินัย จะมีสมาธิก็ขอให้มีทั้งทางธรรมะและวินัยจะมีปัญญาขอให้มีทั้งทางธรรมะและวินัย มันจะต้องควบคู่กันไปอย่างนี้ มาตรฐานใดที่เป็นการบังคับให้ทำมันก็เป็นวินัยไป มาตรการใดเป็นเพียงการปล่อยให้ทำเป็นโดยอิสระมันก็เป็นพระธรรมไป มันมันมันขาดไม่ได้มันจะต้องเคียงคู่กันไปในลักษณะอย่างนี้คือเรามีพระธรรมและพระวินัย บางคนเขาชอบชอบเปรียบเทียบด้วยคำพูดธรรมดาธรรมดาว่า ต้องมีทั้ง การสั่งสอนการสั่งและการสอน การสั่งนั่นเป็นวินัยการสอนนั่นเป็นพระธรรม เราอยู่ในโลกนี้ อยู่ด้วยกัน โดย มีทั้งคำสั่งและคำสอน คือคำชี้แนะ ก็ลองดูที่เรากระทำแก่เพื่อนของเราแก่ลูกเด็กๆลูกหลานของเรามันก็มีอย่างนี้จริงๆนั่นมันเป็นเรื่องบ้านบ้านเรือน ที่นี่เป็นเรื่องธรรมะเรื่องศาสนาเรื่องจะบรรลุมรรคผลนิพพานมันก็มีอย่างนี้ ในพระศาสนานี้จึงมีทั้งทางธรรมและทางวินัย เมื่อเราจะมาเรียน ให้เข้าใจเราก็ต้องแยกแยะดูให้ดีว่าส่วนไหนเป็นส่วนธรรมส่วนไหนเป็นส่วนวินัย ในที่นี้ถ้าเราจะยืมในระบบ ฝ่ายศาสนานั้นมาใช้กับบ้านเรือนทางโลกโลกเราก็ต้องรักษาหลักการอันเดิม คือมีทั้งธรรมและทั้งวินัย มันจึงจะไปด้วยกันได้ เพราะหลักเกณฑ์มันก็มีอยู่อย่างนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายกระทำแก่ตนเอง ถ้าพูดให้ง่ายก็กระทำแก่จิตใจ บังคับจิตใจ ให้ไปตามร่องรอยของธรรมะและวินัย มันจึงจะครบถ้วนและสมบูรณ์ บางทีเราก็ต้องบังคับ บางทีเราก็ปลอบไปเชื้อเชิญ มันมีอยู่อย่างนี้จะบังคับท่าเดียวก็ไม่ได้ จะไม่บังคับเสียเลยก็ไม่ได้ มันก็ต้อง ทำให้ถูกต้องตามเรื่องของ ธรรมชาติ แห่งจิตใจ มันเป็นอย่างนี้ จิตใจมัน ควบคุมกายวาจาทีหนึ่ง ทั้งหมดนั้นมันอยู่ภายใต้ การควบคุมของสติปัญญาอีกทีหนึ่ง เบื้องบนเรามีสติปัญญาควบคุมกายวาจาและใจ อยู่ในเบื้องล่าง ให้กายวาจาใจเป็นไปถูกทางในเรื่องของมนุษย์ มันก็จะไม่มีปัญหา ศีลสมาธิปัญญาก็จะสมบูรณ์เพราะเหตุนั้น ความสำคัญสูงสุดมันอยู่ที่มีสัมมาทิฏฐิ คือมีปัญญา มีความรู้ที่ถูกต้องและเพียงพอ จะสนใจ ปัญญาสมาธิฏฐิ นี่กันให้มาก ถ้าลงมีปัญญาหรือมีสัมมาทิฏฐิแล้ว ก็จะลากจูงทุกสิ่งไปอย่างถูกต้อง และรวดเร็ว มีปัญญาแล้วก็จะทำให้ศีลและสมาธิเป็นไปได้โดยง่าย เมื่อมีศีลสมาธิปัญญาเมื่อมีศีลและสมาธิแล้วปัญญาก็เจริญงอกงามได้โดยง่าย ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันอย่างนี้ เรามักจะทำเพียงครึ่งครึ่งกลางกลาง หรือไม่ครบถ้วนไม่ทำให้มีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างนี้ ความเจริญงอกงามตามทางของศาสนานั้นมันจึงติดขัด ไม่เป็นไปอย่างที่ควรจะเป็น มาจึง พูดเหมือนกับเตือนอยู่เสมอว่า ขอให้ส่งเสริมสติปัญญา ให้มีความเจริญงอกงามก้าวหน้า ตามทางแห่งศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดา กว่าจะยุติลงด้วยเวลา